สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์นี้นะครับจำนวนอุ้ยหนึ่งคนมาไวมาก ตบมือให้นะฮะ พิมพ์ทักทายกันได้นะครับหนึ่งคนที่อยู่ตอนนี้ เราตั้งกล้องไว้ตรงไหนดีวะบังบัง
หายไปแล้ว
เราไปเอาอ่ะเดี๋ยวศูนย์คน บังบังคุยให้หน่อยเดี๋ยวมา
Morning ยามเช้า everyone. Today we have a coffee from the Power Hour. Um, we talk with uh, นัตพัฒน์ uh, today uh, it's good, it feel so good about อ่าแล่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 สวัสดีครับ วันนี้ผมขโมยช่องนัตพัฒน์นะ เพราะว่าเขาขายช่องให้ผมแล้ว ก็ทุกคนเลือกติดตามได้เลยนะฮะ คุณก็โทรเขาเขาเขาเมนมาด่าเนี่ย
เขาด่าว่าไง ด่ากลับดิ
มองหน้าหาเลย อ้าวอ้าว
โอ้โห คอมเมนต์ว่างเปล่าใช่
ยังไงสวัสดีครับ
อ๋อ
อนันต์อนันต์
สวัสดีครับอุ้ย
Official
คนนี้เขาอุดหนุนคุณด้วย
ใช่
เออจำได้ไหม
ขอบคุณครับ
นี่เด็กชลบุรี
อ๋อ
เออ เด็กชลบุรีปะวะ แต่ทำงานอยู่ชลบุรีอ่ะ
มีกาแฟขายไหมครับ
นี่นี่นี่เรา
มีครับ
เราต้องอยู่อยู่ทางนี้อยู่ทางนี้ จะได้เห็นเราสองคนคุยกัน บังเหยียบเดี๋ยววันนี้หน่อย เห็นเราสองคนนะ
มีครับ ตอนนี้กำลังทยอยส่งเรื่อยๆ
อ่า มุมนี้กำลังดี
ถามมีส่งกาแฟเหรอ
ส่งกาแฟเหรอ
ส่งเจ้าหนี้
ดีไม่ตอบส่งยา ตำรวจมาเต็มเลยนะ
เมื่อวานมาแล้วมั้ง
มาทำอะไร
เขาเป็นทนายเมื่อวานอะ
อ๋อ
มาเรื่องของผมอะ
อ๋อ เขามาเคลียร์คดีอะไร ขนยา
คดี เกี่ยวกับคุณนั่น ตรงไหนเนี่ยกาแฟเนี่ย
เป็นไง
ลองดู
นี่กาแฟอะไรเนี่ยที่ผมกำลังจะกินเนี่ย
มันเป็นกาแฟ Honey Process ของบ้านพี่ชิงเทียน ของพี่ชาตรีรู้จักพี่ชาตรีไหมชาตรี
พี่ชาตรี
Processor เขา
คนไหนวะ จังหวัดอะไรอ่ะ
เชียงใหม่เชียงใหม่
อ๋อที่คุณไปหาที่ครั้งล่าสุดวะ
ไม่ใช่
อ้าวคนไหนวะพี่ชาตรี พี่ชาตรีใช่คนที่เงียบๆปะ
ไม่ใช่
อันนั้นพี่อะไร
คนไหน
ที่ที่เงียบๆอ่ะ
เนี่ย ไม่รู้เขาไม่ตอบถามเขาไม่ตอบ
<laughs> อะไรเนี่ยแล้วกูจะได้กินไหม
อ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยว แล้ว
เพื่ออะไรเนี่ย กินเนี่ยอะไร
สวัสดีสิบสองคนที่มาดูพวกเรายามเช้าครับเพิ่งตื่นนะ
กดไลค์กดไลค์หก dislike สามสิบ
ขอบคุณ มีคนเข้ามาดูก็ดีใจแล้วเนี่ย โอ้เบอร์รี่เหมือนตอนปั่นเลยอะแต่นี้เบอร์รี่ไม่มีถั่ว
ไม่ถั่ว
ฮะ ถั่วไหม
เมื่อวันนั้นเจอถั่วข้างทางก็เลยหยิบมาใส่
อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เบอร์รี่นะ
อะไรคือเบอร์รี่
ของผลไม้
อ๋อ กาแฟมันเป็นเชอร์รี่ไง
ใส่ส้มลงไปวะเนี่ย
เปรี้ยว
ขม ส้มแม่งยังไม่สุกอะ
ฝาด สวัสดีครับพบกับผมนัตพัฒน์
เฮ้ย มีอะไรขายมั่งตอนนี้
จากเพจเจอ
สำหรับทริปปากีที่คุณกำลังจะ หาทุนทรัพย์ <coughs> เออ ลืมไปเลยว่าเราจะพูดเรื่องอะไร เราจะ มาบอกทุกคนนะฮะ ถ้าใครติดตาม เฟซของ Facebook ของพี่เบียร์ตอนนี้ก็น่าจะ เห็นอยู่แล้วว่า อ่า เรากำลังจะไปปั่นจักรยานกันที่ปากีนะครับ โคลาโคลัมไฮเวย์ ซึ่งเป็นถนนที่สวย อันดับต้นๆของโลกเลย แล้วก็ตอนนี้เรากำลังระดมทุนกันอยู่ เพราะว่าแต่ละคนก็จะมีภาระหน้าที่ค่าใช้จ่ายของตัวเองเนาะ เออ เราก็เลยต้อง คือทริปนี้เราจะไปด้วยกันสองเดือน แล้วในสองเดือนนี้ อ่า ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายที่มา cover ตอนที่เราไม่อยู่ อย่างบางวันตอนนี้มีร้านแล้ว บางก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเรื่องร้านใช่ไหม แล้วก็เพิ่งจับ รถมาเลย เออ ก็ต้องมีภาระเรื่องรถนะฮะ แล้วตอนนี้บางก็ได้ทำ product สองตัวนี้ออกมาครับ เป็น Coffee Black เอ้ย Coffee Black
ดิบแบ็ค
บางบางมาอยู่งี้ อยู่งี้ อยู่งี้
อย่างเงี้ยไม่อยากอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อ อย่าอยู่กับผมอะอยู่งี้ อยู่งี้ อยู่งี้ นั่งในใจผมก็ได้นะครับ บางมันไกล
ไม่ไกลได้ยิน
อ่ะ โอ้โห เยี่ยมเหมือนตะโกนคุยคนละข้าว คนละเขาอะ
ได้ยินเสียงไหมครับ
ตะโกนไปตะโกนได้ยินเสียงไหมครับ
ได้ยินไหม ได้ยินไหมครับ เวลาคอมเมนต์ขึ้นผมไปเปิดโทรศัพท์ดีกว่า
เดี๋ยวลองดู
เปิดโทรศัพท์ดูเมนต์
เปิดโทรศัพท์คุณอะ แชทสด นี่น้องวันนี้นี่ไง สลามบางวันและบางบอสครับ เราต้องตอบยังไงอะเวลามีคนเมนว่าสลามอะเราแค่รับรู้เหรอหรือว่าต้องมีคำตอบไหม เหมือนเหมือนเวลาเราแบบ เหมือนเวลาเราทักทายอะสลามอะลัยกุม
อ่าอันนั้นคือคำ
อุงอิสลามเออ
อันนั้นคือการทักทาย
แล้วอย่างสลามอย่างเงี้ยเราเราเราต้องตอบอะไรไหม
ก็
แค่แค่รับรู้เฉยๆอะอ๋อโอเคครับผม ครับกว่าจะได้กิน
ว่า
คนไม่รู้กว่าจะได้กินตอนนี้หรือว่าบังส่งไวไหม
เราทำช้าเพราะมันเราทำทุกกระบวนการเอง
อ่าตั้งแต่ปลูก
คั่ว เอ๊ะ
รดน้ำเก็บเมล็ด
พรวนดิน
ตากแห้ง
ใช่
เดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์แป๊บนึงนะบางวัน
ครับ
บางวันเมล็ดกาแฟสองชนิดไอ้สองสองสองแบบเนี้ยมันคือเมล็ดอะไรอ่ะ
อันนี้คือไอเจีย
ฮะ
ไลฟ์ในไอเจีย
ไม่ไม่ไม่ใน YouTube
เอา YouTube
เออ ผมว่าอันไหนขายดีกว่าผมทายว่า Coffee Black
อ่า ขายดีกว่า drip bag drip bag ก็
Drip Black ใช่ป่ะเออ drip drip black น่าจะสะดวกอ่ะ
มันพอๆกัน มันพอๆกัน
เหรอ
อันนู้นคือคนที่กินกาแฟอยู่แล้วกินกาแฟบ่อยอยู่แล้ว
อืม อ่าแล้วคนที่กิน
เขาเอา เขาอยากได้ feeling การบดกาแฟเอง
อ๋ออยากได้ยินแกรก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 เอง
แต่คนที่ไม่มีอุปกรณ์ก็เป็น drip bag
อ่า
ง่ายแล้วก็ มันง่ายจริงแหละเวลาเราไปเที่ยวอ่ะบางทีขี้เกียจพาอุปกรณ์ไป
อืม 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 เอ้ยขี้เกียจเอาอุปกรณ์ไป พาพาเดี๋ยวเขางง พาอุปกรณ์ไป
อ๋อขี้เกียจพาอุปกรณ์ไป
คืออะไรวะ
อุปกรณ์เสร็จเหรอ
เอ้ยทำไมคอมเมนต์ไม่ขึ้นในจอวะ
เดี๋ยวไปดูกัน นัตะพัดเพจนี้เขาชอบด่าคนอ่ะ
เออเขาด่าเต็มเลยไอ้เหี้ยเนี่ย ต้องการ
วันนี้มีอะไรพังไหม
เดี๋ยวฟ้าจะถล่มลงมา
ใจเย็นๆไม่มีตังค์ซ่อม
โอเคพูด ได้ยินครับแต่เบา อืมแสดงว่าได้ยินใช่ไหมแต่เบา บัง product สองตัวนี้บังขายหน่อยเร็ว
อ่าขายของนะ
เออขายของเข้าขายของเลย hard sell
อันนี้ที่ใครที่ได้ล็อตที่แล้วที่แบบ อ่าล็อตที่พี่เบียร์โพสอ่ะถ้าเป็น drip bag นะมันจะเป็นกาแฟ blend
อืม
กาแฟ blend สามตัว คือสาม สาม process กาแฟเอามันในซองเดียว
อืม
คือผสมกันอะ
อืม
สามตัวแล้วก็หมดไปแล้วซึ่งมันเป็น nano lot ล็อตนิดเดียวถ้าถามจริงๆมันมันราคามันก็ค่อนข้างถูกแหละสี่สิบบาท
อืม
ต้นทุนก็ปาไป
ต้นทุนก็ปาไปสิบเก้าบาทละ เอ้ยไม่ใช่ต้นทุนก็ปาไปยี่สิบห้าบาทละ
ต้นทุน
เอ้ยสามห้า
ไม่ใช่ต้นทุนไม่
เอ้ยไม่ร้องไม่ร้องมึงไม่ร้องไม่ร้อง
ช่าง เออไม่เป็นไรช่างมันเรื่องราคาช่างมันแต่ว่านั่นแหละมันเป็นล็อตเล็กๆ nano lot แล้วก็หมดไปแล้วแต่ว่ากาแฟ
อ่า อืม
ถ้าทำ drip bag รอบต่อไปก็น่าจะเป็นกาแฟตัวใหม่แต่ว่าจะบอกว่าเป็นกาแฟอะไร
อืม ยังไม่บอก หรือว่าอะไร
ยังยังหากาแฟที่จะมาทำ drip bag ไม่ได้
ยังบอกไม่ได้ เออ ยังบอกไม่ได้ว่าจะเป็นกาแฟพันธุ์ไหน
เออ กาแฟตัวไหนเพราะว่ามันก็ค่อนข้างยากที่จะทำ
อืม
drip bag ต้องดูกาแฟด้วยอะไรเงี้ย
เออ แล้วอย่างคนซื้อ drip bag ไปมันมีระยะเวลาปะบางคนไม่รู้ว่าควรกินภายในกี่วันอะในการซื้อ drip bag แบบ เรียกว่า homemade เลยไหม
อืม
ที่บางทำอะเหมือนจะ homemade เลยนะ ไม่ได้ใส่สงใส่สารหรือว่าอะไรที่มันจะยืดอายุ
อืม
ได้แบบ เหมือนแบบเป็นปีอะไม่ได้แน่นอน
ก็เป็น สองสามเดือนอะปกติกาแฟคือสองสามเดือนกลิ่นความหอมตอนแห้งอะไรเงี้ย
สองสามเดือนใช่ไหม อืม
มันหอมอยู่ก็สองสามเดือนยังได้ที่แบบคือไม่ไม่
ไม่ไม่ควรเกินเท่าไหร่ ควรควรกินในระยะเวลาไหนถึงจะได้รสชาติที่ เรียกว่าอร่อยสุดของของไอ
อร่อยสุด
ไอ
ถ้าปกติอะถ้ากาแฟกาแฟเมล็ดอะ
bag เนี่ย อ่า
ประมาณเจ็ดถึงสิบวันถ้าคั่วแบบเครื่อง
อ่าคั่วเจ็ดถึงสิบวัน
ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่เมล็ดด้วยว่ามันมันคายก๊าซหมดด้วย character ของกาแฟอย่างกาแฟบางตัวผมเคยคั่วหนึ่งเดือนอะ
อืม
กว่ามันจะ clean มันจะชัดมีรสชาติของที่แบบมันโดดเด่นอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่ากาแฟไทยส่วนใหญ่สามสี่วันก็ดื่มได้แต่สักสิบวันอะคือมันความฝาดอะไรเงี้ยมันไม่มีละมันเริ่ม
อืม
clean ละอะไรเงี้ยฮะสักสิบวันกำลังดีแล้วก็เก็บได้นานเก็บที่จริงมันเก็บได้เป็นปีเลยเพราะว่ามันไม่โดนอากาศมันไม่โดนอากาศมันความหอมมันก็อยู่ข้างในมันไม่โดนอากาศ
เหรอ อ๋อไม่มีรูระบายแก๊สอะไรด้วยปะ
ใช่ใช่ เก็บได้เป็นปีเลยแต่ว่าไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมอ่ะคือของกินมันก็ควรกิน
อืม เออซื้อซื้อไปแล้วก็กินเลยพอกินหมดก็ซื้อใหม่
คือเก็บเก็บ เออเก็บ อืม
เออ
เก็บซองไว้ดีกว่าอะไรเงี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เออเหมือนเราซื้อช็อกโกแลตอ่ะแฟนอดีตแฟนให้มาเนี่ยที่คุณเคยเล่าให้ผมอ่ะ
คุณจะพูดเรื่องอดีต หรือว่าปัจจุบันอดีตของคุณเอง แล้วคุณหลุดปากพูดว่าแฟนคุณอยู่ข้างบน <laughs> ผมไม่มีอดีตแฟนแล้ว
เหมือนสมมติว่าเหมือนมีคนคนหนึ่งให้ช็อกโกแลตเรามาเราเก็บไว้อะแต่ไม่ได้
เออ ที่สนใจจะอุดหนุนกาแฟบางวันนะครับ สั่งซื้อได้ทาง ไลน์ แอด ของบางวัน ซึ่ง
ยังไม่ได้สมัคร
จำ จำ ไลน์ แอด ของบางวันไม่ได้ เพราะว่าบางยังไม่ได้จ่ายเงินเพื่อเอา Official ไลน์ แอด นะฮะ
โอ้ไม่ต้องลงหา
ก็แนะนำว่าให้เข้าไปที่ Facebook กับ ไอ จี วากาบอน Coffee
ครับอ่าเข้าไปหน้าฟีดของพี่เบียร์ก็ได้
อ๋อ เออเออเออโอเค เข้าไปหน้าฟีดของพี่เบียร์นะฮะจะเห็นอยู่ ไปละ ไป